ทันบ่ ทันบ่ น่าจะเป็นหัวปลาแตกๆ นี่ นี่ ปลาค่อบ่ เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ นี่ ตานายลูบให้เบิ่งแล้วพี่น้อง นี่ ใส่โลพี่น้อง ใส่โล
ใหญ่
เออ นี่ใส่โล
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
เอ้ย ตาได้ว่าใหญ่กว่าตัวนั้นอีกพี่น้อง
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
โอ้ บ่ใส่ เออ นี่ตาเลื่อนว่าใหญ่กว่าหมู่ นี่เจ้าสา สวัสดีครับ สำหรับสระบ่อนี้ครับ เป็นสระที่น้าดำเหมาซื้อจากตามงครับ บ้านน้ำคำ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องนะครับ ซึ่งเหมาซื้อสามสระครับ ในราคา 5,500 บาทครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับน้าดำก็จับไปแล้วสองสระเนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นสระบ่อที่ 3 กันครับ ว่าสิเป็นแบบไหนครับ สำหรับสระบ่อนี้ครับ ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกบ้านแคนครับ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งกันครับ ว่าสระบ่อที่ 3 สิมีปลาค่อใหญ่บ่ครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ นะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ครับ น้าดำมาลุยอยู่ที่ท่งบ้านแคนครับ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องนะครับ ซึ่งสระบ่อนี้ครับ เป็นสระบ่อที่ 3 ครับ ของตามงครับ ซึ่งน้าดำเหมาซื้อไว้ในราคา 5,500 บาทครับพี่น้องนะครับ ซึ่งจับผ่านมาสองสระแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นสระบ่อที่ 3 กันครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปหาตาเลื่อนทางพู้นครับ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ ซึ่งมื้อนี้ครับ เซียนอ้วนตักอยู่ปากสูบครับพี่น้อง ย้อนแสงนิดนึงครับ ได้จักโตแล้วนี่ ได้สองโต นี่พี่น้อง ผมได้สองโตครับ สามโต ตัวน้อย ซึ่งสระบ่อนี้คาดว่าจับแล้วเร็วครับพี่น้อง เพราะว่ามันจับง่ายครับ มันจะเป็นร่องลงไปนี่ครับนี่ เป็นร่องทางน้ำครับพี่น้องนี่ ไปนี่ครับ นี่ ไปหาปากสูบหม่องเซียนอ้วนตักปลาครับ
มาขึ้นผมไปด้วยได้อ้วน
ปลาค่ออีกตัวหนึ่ง มาอีกหนึ่งตัว โอ้ นี่ มาแล้ว ออกมาจากขอน หลุดออกมาจากหม่องนี้
ไปไกลๆได้หัวหน้า
ตอนนี้ย้ายมาหม่องเซียนอ้วนตักปลาครับพี่น้อง หม่องนี้ก็บ่ค่อยปานใดเนาะปลาเนาะ นี่ครับพี่น้อง ว่าไทยเห็นนะปลาตัวใหญ่ปานใดอยู่ครับพี่น้องนะครับ ปากสูบบ่ค่อยมีปลาครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาคอหน่อยปลาคอหน่อยครับตัวบ่ใหญ่ ปลาดุกครับ บ่ค่อยปานใดครับเดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่งครับ เดี๋ยวพาไปติดตามตาเลื่อนต่อครับพี่น้องนี่จับอยู่คนเดียวครับ พอป้าเนี่ยเบิ่งตัวใหญ่ก็บ่ค่อย เห็นมันดิ้นครับพี่น้องนะครับสีเงียบๆครับสระบ่อนี้ สระบ่อนี้เงียบๆครับ
สองโต้กับโบ
สองเอียนเอียนหน่อย
สองโต้
เอียนหน่อย
โต้เอียนสองโต้เลยโต้เดียว
บ่แม่นสิอยู่นั่นอีกอยู่บ่เอียน ไป ปลาคอ โต นี่ปลาคอ ด่วนๆเลยนี่ไป ปลาคอหน่อย ไป ปลาเข็งโอ้ผมได้ปลาเข็ง
นี่มันโดนอะไรมันนี่
ตัวหนึ่งเสียดอ้วนโอ้โหนี่ เป็น คือเป็นแผลเนาะเป็นแผลบ่เบิ้ง ป้าเริ่มเป็นแผลบ่
คือเป็นแผล
ป้า
แค่มันจะ ไปทางเขา
ป้าเริ่มเป็นแผลพี่น้อง ได้สองตัวละ เสียดอ้วนออกมาจากปากสู่ก็มาจับได้สองตัวละครับนี่
ตัวที่สาม
ตัวที่สามมาแล้วโอ้ยนั่นทันบ่ทันบ่ โอ้ นั่นนั่นนั่น โอ้โอ้โอ้นี่ มาอีกแล้วครับตัวที่สามพี่น้องนี่ ตัวที่สามตัวที่สาม ปลาคอมีตะลุน กำลัง พอดีเลยครับ ป้า
คอหน่อย
ขอหน่อย บวกนี้มีปิตาคืออยู่นี่บวกนี่แต่สิมีบ่เนาะ โอ้โหเสียนอวดได้ปลาคอหน่อย เอานี่พี่น้อง ดินมองทางกลางมันแกดีครับพี่น้อง จับง่ายครับ แต่หมพูนที่พูนน่าสิจับยากแน่ครับนี่พี่น้อง มันเล่น แต่ก็เล่นบ่แห้งครับ มือว่าเล่นแห้งกว่า <laughs> สะ บ่อที่หนึ่งบ่อที่สองเล่นกว่าเนาะ ของ คูมง สลับสามสะ5,500ครับ อีหยังนี่ งู <laughs> เอียนหน่อย
เอียน
<laughs> เอียนมีเกล็ดนี่สิอวดไปเอาแล้วพี่น้องนี่ นี่
ตัวงาม
ตัวงามปลาช่อน เก็บหอยป้าบอกอันนี้ก็เก็บหอยไปก่อน <laughs> หอยก็เก็บครับ นอนอยู่ที่อวดจับก่อนครับก่อนเป่งน้ำ ฮึบนั่นนั่นนั่นนี่ พี่น้องฮึเอาก่อน
มัน
นี่
ของคุณนายพัน
นี่ครับ เดี๋ยวเป่งน้ำตัวนี้จับนี่บวกหน่อยๆเลยครับพี่น้อง
โอ้ถูกเทียนเอาเทบาท
บวกหน่อยๆสิมีจักโต เป่งน้ำก่อนครับเป่งน้ำก่อน
จะนำเอาตัวหัวเทือนเหรอ เห็นวางวางอยู่ร้านค้าเว้ย เมาเหรอรถ ขี่ออกไปทงไปเอาง้อหมูอันนี้เป็นกวดอันนี้นี่นะกวดไม่ยั้งอยู่ในนารถกูอ่ะ ไปเบิ้งยกขึ้นบัดว่าจะกวดเปล่านักตึงตึงอ่ะ
เห็ดทางน้ำไหลลงไปก่อนครับพี่น้องได้จับในบวกน้อยๆนี่ เสียจักตัวในบวกน้อยๆสิพอมีปลาให้จับบ่นี่บวกน้อย นี่ ยังอยู่ในหูนี่ อู้อู้ตัวใหญ่เด้อนี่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 
จังเอาแต่ขวดกับสังกะสีว่าเล่นก่อนนั้นบ่สร้าง
นี่เนาะนี่ อู้นี่อยู่ในขอน
โอ้ยว่าปกติก็ว่าเป็นร้อยพุ่นนี่นะ
นี่ อู้นี่
เอาประมูลเอาเลยทีนะ
อยู่ในหูนี่
มันเอาบ่หมดอีกถุงหนึง มันพาไป
มีอีกบ่
พวกมูนี้ไปจะไปเผือบักง่ายพวกที่ของเก่าอันตรายคือกันบัด
อ้าวโอ้ตายตายว่ะ
ไอ้ท่านบางเรื่องที่เมื่อลงผู้ใหญ่นี่
โอ้นี่
ผู้ใหญ่เลี้ยงบ่เห็นมาเอาสักเลย
ปลาดุก
เขาไปถือแต่ของในเมืองในหมู่บ้าน
นี่อันนี้ขอนใหม่
ขยะขยะ
ชูมือขยะหมู่บ้านก็ได้ชูมือ
นี่ออกมาจากขอนนี่
หมดแล้ว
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 หมดแล้วครับ หมดแล้ว เหลือบวกนี่ นี่เหลือบวกนี่
บวกความหวังหรือบ้านนี้
น่าจะเป็นหัวปลาแตกๆนี่นี่ปลาคอบ่เบิ่งดู
ตัวนี้มันอาศัยว่าสูบฉี่ไป
ได้
เอียง
ซื้อๆไป
ปลาคออีหลีนี่
พ่อป้านนั่นเด้
แตกๆนี่นี่
ยากระท้อนี่ลงม้วนหนึ่งนี่โอ้ยมีแห้งมือแม่นว่าตะวัน
นั่นว่า
ปลาคอ
นี่กระสูบไปพ่อแว่นป้านนั่น
ได้ตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องนี่บวกหน่อย
ซื่อๆ
สูบพอช่วยเท่าแก่ให้มันหมดฟองไวๆนั่นว่ะ
นี่ นี่บวกหน่อยมาอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ครับนี่เช็ดอวนสีใส่ต้นพี่น้องนี่ นี่นี่สองต้นนี่ นี่ครับ
นี่นะ นี่การติดตามมวลนะเนาะ
นี่พี่น้อง
คนแห่งมักอยู่ว่าเขาไปดูหนังไว้นะ
โลกไปอาลาดจังสันคนถูกต้อง
มาอีกตัวหนึ่ง
ของเที่ยวครับตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ก็
งามอยู่
งามอยู่ครับนี่ปลาค่อครับ เช่นโอ้ประเทศจับได้ปลาเข่งอยู่เนาะมองนี่เนาะ
อ้าวหยุด
นั่นตัวปลาค่อน้อยขึ้นมาล่ะ
โหดหักตาลาอีกทุกวันตาลาอะไร
นี่ปลาค่อน้อยเอามันก่อน เอ้ย
โอ้โหน้ำเดือคนกินเหล้าเมายา
ตัวนี้ก็เอา
ยังว่าท่านเห็นแต่ปลาตะเพียนอยู่
ใช่ว่ามี
เมื่อกี้ถ้าว่าก็มาตกที่
ปลาอย่าง
ได้ครับคือกันแต่แถวนี้
ปลาค่อ มันดูนี่อู้ตัวใหญ่เด้อตัวใหญ่เด้อเจ็ดอ้วนตัวใหญ่
กี้ก็
โอ้
เรื่องป้าคักคือกันเด้นั่น
นี่ อู้ นี่ เกือบโลไปเด้อนี่เนาะ
ของตาพูด500ก็พอซื้ออีกท่านว่าไปอีกว่านี่
โอ้ นี่ เกือบโลตัวนึงอย่าลืมมองนี่เด้อ
ถม
นี่พี่น้องเกือบโลครับพี่น้อง ตัวนี้ปลาดุกพี่น้อง
พัน
ของผู้ใด
อากระถามตะเถิก
ปลาดุก
อ้วนไป
นี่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 
โอ้
ปลาอันนี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่ ใส่ใหญ่เลยเนาะตะนายนี่ไอ้น้องปลาคอ
งาม
ใส่ใหญ่เลยครับนี่ ออกจากบวกนี่ พูดโอ้ยถ้าพูดก็พูด
อ้าวนี่
ตัวใหญ่คือกันพูด โอ้ ก็ไปถ่ายกับทางตะนายกับเซียนอ้วนครับพี่น้องนี่ทางตะเรื่องกันเลยปลาคอตัวงามครับนี่พี่น้อง โอ้พูดนอนอยู่ก็แม่นครับนี่ นอนอยู่ นี่ครับพี่น้องนี่นอนอยู่ นี่ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนี่ โอ้โหขึ้นไปนอนอยู่ ปลาดุกครับมองนั้น นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับนอนอยู่พี่น้องนี่ นอนอยู่ ติดกับปลาคอ
ไป
นี่
กวาด
โอ้นี่โอ้ปลานี่ใส่ใหญ่กันนี่พี่น้องนี่โอ้นี่นี่โอ้ยดิ้นดิ้น ดิ้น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  เอาไปล้างแล้วครับพี่น้องบัดนี้ พี่น้องเห็นเงียบๆแล้วบ่ธรรมดาเลยครับแบบนี้นี่โอ้พูดตาหน้ากันไอ้พี่น้องนี่เงียบๆแล้วบ่ธรรมดาครับพี่น้อง
ของอยู่นู้นโคน้อย
นี่ครับเงียบๆเดี๋ยวบ่ธรรมดาครับ นี่ครับพี่น้องเห็นเงียบๆแบบนี้จะไปจะมาบ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง นะครับนี่มาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง มาอีกแล้วหนึ่งตัว นี่อีกมาอีกแล้วอีกแล้ว
อะไรหัวอะไรโต
ใส่หัว เอา
โอ้ยอย่ามาไปเรื่อย
ใส่อุ้ยนี่พี่น้องเออนี่ นี่ครับพี่น้องเห็นเงียบๆแบบนี้บ่ธรรมดาเลยครับ นึกว่าที่แต่ที่บ่มีปลาให้จับครับพี่น้องนี่ว่าแต่ปลาสีน้อยครับพี่น้องปลาหลายเด้อครับนี่ ปลาคอครับ ปลาคอ นั่นปลาดุกอยู่นั่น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 เออเดี๋ยวมันสิลงมา เออนี่ ปลาดุกสองตัวนี่จับภาพสองเลยพี่น้องนี่ มาอีกแล้วนี่ นี่ครับ
นี่
น้อง ตะไนเอาหัวหมกโกอยู่นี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 ่ นี่ โอ้ นี่แม่นเลยตะไนว่าถูกต้องเลยนี่ครับนี่พี่น้องนี่ นี่ แม่นเลยครับแม่นเลยตัวนี้ โอ้ นี่ตะไนจับในบวกนั่นก่อนครับตะไนจะสิมาจับตัวนี้ให้พี่น้องเบิ้ง นายมาแล้วพูดพี่น้องเห็นบ่นี่นี่นี่ตะไนลูกให้เบิ่งแล้วพี่น้องนี่อุ้ย
นี่ น่ะโอ้ยบ่ปานใด
ว้าวนี่นี่อุ้ย ใส่โลถึงบ่ตะไนคือเกือบ
บ่ถึงสองตัวสองตัวโล
บ่ถึงครับพี่น้อง ตะไนว่า2 ตัวโลเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ
ประมาณ2 ตัวโลนี่แหละ
นี่ใส่โล ใส่โลพี่น้องใส่โล
ยกใหญ่
เออ นี่ใส่โลอุ้ยนี่ นี่นี่เอา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ นี่ตะไนว่าอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่นี่นี่
สำคัญนี่เออ
นี่สำคัญเลยเราตะไนนี่อ๋อนี่บ่ผิดหวังครับมาหมอตะไนบ่ผิดหวังเลยนี่อุ้ย
เออ อยู่
นี่ คู่กัน2ตัวครับอีกตัวหนึ่งจับบ่ทันครับ บ่ธรรมดาเลยครับสะบ่นี่ตะไนพออีกแล้วพี่น้องนี่
ออกมาที่หรอ โอ้ยใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
ไอ้ตะไนว่าใหญ่กว่าตัวนี้พี่น้องนี่นี่นี่
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกน่า
โอ้ นี่เจ้าสาอุ้ย
เออเออ
อู้
เออ
นี่พี่น้องเอ้ย
เออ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 
โอ้ยเบิ่งมันดีน นี่พี่น้อง คือว่าเป็นเจ้าสาก็ว่าได้ครับสำหรับป้าสะบอดีพี่น้องนี่ เงียบๆแบบนี้บ่ธรรมดาซะแล้ว
มีปลาตะเพียนนำ
อีกแล้วพี่น้อง
เออ
โอ้ตอนนั้นว่าเห็นตรงหัวหมอกกอกนะ
นี่น่ะ
โอ้นี่โอ้
นี่
นี่หัวจับออกมาเลย
หัวหมูโกกนั่นน่ะเออน่ะ
เออ เออ
เต็มตาอยู่นี่ โอ้
<laughs> ก็ผมก็เต็มกล่อง <laughs> นี่พี่น้องปลาคอ
เสียบตา
โอ้นี่บ่น้อยดอก <laughs> ใหญ่เติบอยู่
แสดงว่าไม่มีไม่เห็นก็ไม่มีโอ้
แต่มอกอกอีกแล้วสองตัวผ่านไป อ๋อนี่อยู่ข้างหน้าปาดตัวใหญ่เอ้ยเบิ่งใกล้ๆก่อน
โอ้
โอ้นี่ใส่โลกว่าพี่น้องนี่อยู่หม่องนี้
เลยวะ
<laughs> มาหม่องตะนายแม่บัดนี้ เอาหม่องตะนายเอา ต้องมีแท้แล้วคือว่านี่เป็นตาอยู่จนปลาคอใหญ่ เอาลุ้นกันครับลุ้นกันพี่น้องลุ้นกัน สิเป็นแบบใดหม่องนี้นี่ตอนนี้เขาก็จับไก่สิแล้วล่ะครับ จับเร็วๆครับพี่น้องสระบ่อนี้พอมันเล่นบ่แห้งครับมันเล่นมันก็จับง่าย ไอ้หมองนี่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 โอ้เส้นอ้วนเส้นอ้วนได้ป้าหยังปลาคอน้อย นี่พี่น้องเบิ่งหมองตะไนครับ ปั๊บ บ่พอตำหัวกัน <laughs>
เราเฮ็ดตั้มหัวกัน
นี่ครับ
ไงก็มู่มาก
นี่หยังนี่ปลาหยังนั่น
ไงก็มู่บ่
ตัวนี้ไงก็มู่
บ่ใส่เอาดิตะเลื่อนว่าหยังกับหมู
เอ
ปาด้นี่เจ้าสาคือกันนี่
ยปาดโต ตัวนี้ปาดก็มู่เลย
ปาด
ปาดโอ้
โอ้ยนี่นี่ปาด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 เลยตัวนี้
โอ้ตะวันจะยื่นแนม
นี่พี่น้อง เลยบ่ได้จับตัวใหญ่กับเขาเป็นบ่เฮ้ยนี่อีกตัวนึงว่ะเอาปลาดุกปลาดุกไปปลาคอไปเร็วพุ่นครับพี่น้องไปเร็วพุ่น
เออ อีก ปาดโต
หน้าใดคือกันครับพี่น้อง่นี่
นี ได้คือกันนั่นได้คือกันน่า
เอา นี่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  ตัวใหญ่คือกันครับพี่น้องนี่
เออ เอามา นี่ภาษามันต้องได้นะครับ
นี่ครับ นี่ เหลือไปหนีครับ กับไปหาปลาสูครับพี่น้องกันสิแล้วครับพี่น้อง
ผู้หนึ่งเอาใส่ผู้หนึ่งมา
เหลือ บ่หลายครับ เหลือเทปลารวมกันเอาไปล้างครับ
น้ำออก
ผู้น้ำ ขอโจทย์
มองนี้ตะนายว่าเอาปลา <laughs> มองปลาดุดครับปลาถึงปลาดุด ส่วนมากสิปลาดุกครับนี่เราเบิ่งที่ไหนจักโตนี่มองนี้
ใส่ อ้าว
ได้จักโต
ใส่หัวใส่หาง
ปลาดุกสายๆอย่างนี้ปลาดุกแท้
ว่านกตัวนี้
ครับพูดเห็นตาหาง
หูหน้ามัน
ตัวหนึ่งนี่ครับพี่น้องนี่ นี่หนึ่งตัว
โอ้หูหน้าบักอย่างเลย
โอ้น่ะโอ้นี่หางปลาดุกนี่นี่นี่ปลาดุกอีกตัวหนึ่ง
ตัวบนก่อนก่อน
นี่
ไป
พูดปลาดุก พี่น้องนี่นี่
สองตัว
นี่ครับตัวสอง นี่
โอ้ยตาน้ำตัวนี้
นี่สามกับตัวนี้ ได้สามตัวปลาดุกมองนี้ครับ
สามตัว นี่สามตัว
นี่ในตาหนามองนี้ได้สามตัว
สุด
นี่พี่น้อง
โอ้ย
พูดโอ้
นั่น มาทุบไว้จะได้
ปลาขี้เกาตาได้จับได้ครับนี่
ปาดโต นั่นบอกว่าอย่ามาทุบไว้
โอ้ พี่น้องใส่เกือบ2
เอ้ย
โล
ตัวพูด
อยู่มองนี่นะตานาย
นี่เนี่ยยางเหยียบพอดีเลยอยู่หลุมนี่เนี่ยหลุมโตมองอันนี้เนี่ยหลุมอยู่นี่นี่มันบ่ทันเหมือน
โอ้โอ้ ครับอ๋อมองจะเอาตัวนั้นเนาะ ปาดมองนี่พี่น้อง นี่ ครับตอนนี้ก็เหลือแต่มองนี้ครับไปหาปากสูบครับ ส่วนมากก็สิเป็นปลาดุกครับ นี่ครับ ส่วนมากเป็นปลาดุกครับ หม่องนี้ นี่ครับ นี่ปลาดุกครับ ส่วนมากเป็นปลาดุก ปลาดุก ตอนนี้ดับเครื่องสูบน้ำแล้วครับ จับเสร็จแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือเอาสูบขึ้นจากสระแล้วครับ ตัวนี้เป็นปลาที่ได้ทั้งหมดครับ สำหรับสระบ่อที่ 3 ครับ ของครูมงครับ ปลาดุกก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ เอลครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นสระบ่อที่ 3 ครับ โอ้ ตัวงามอยู่นะครับ ปลาดุกพี่น้อง เจเอลกำลังคัดครับ
บ่แม่นปลาแถวนี้เอาไปดุนๆ บ่ได้
ตัวนี้ปลาสลิดครับ เป็นปลาค่อในถัง นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยก็บ่ค่อยได้ นี่ เรามาสระบ่อนี่แหละครับ สระบ่อกำไรนะครับ ตัวนี้ก็บ่ค่อยมีครับ นี่พี่น้อง สิมีอยู่ นี่แหละครับ นี่ นี่ พี่น้อง นี่ นี่ครับ ปลาค่อครับ ใส่ 3-4 ตัวโล 3 ตัวโล 4 ตัวโล นี่ตัวนี้ ป๊าด นี่พี่น้อง นี่ นี่ ตัวนี้ไซส์ใหญ่พี่น้อง นี่ไซส์ใหญ่ นี่ไซส์ใหญ่อยู่ทางนี้ครับพี่น้อง นี่ นี่ไซส์ใหญ่ก็พอแล้วอยู่ครับ เห็นเงียบๆ แบบนี้ว่าแต่สิบ่มีปลาครับพี่น้อง มีปลาอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
ปลาตองอันนี้บ่